We got everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way
Yeah, we came a long way.
from where we began.
You know, we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาเปิดรับสมัครแคนนะครับแคนชื่อซุปเปอร์เทพนะครับ เม้นใต้ล่างได้ใต้ล่างคลิปใครอยากเข้านะครับ แต่ต้องกดนะครับคือเวลา on อยู่เรียกมาวอต้องมาวอนะครับ แล้วก็ตอนวอเข้า talk เดี๋ยวมันมีกฎอยู่ในแคนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณก็ไปอ่านกันขี้เกียจพูด อ่า อย่าลืมคอมเมนต์ในแคปแคนซุปเปอร์เทพ